สวัสดีค่ะ วันนี้พาโนอามาดูไดโนเสาร์นะอาจ๋า นี่ค่ะโนอาอยากดูไดโนเสาร์เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ วันนี้พาโนอามาดูไดโนเสาร์ ตัวสูงมากเลยโนอาชอบเหรอลูก
あそこにいた時口が見えたの。
โนอาเขาชอบดูไดโนเสาร์
こっち来て。
โอ้เนี่ยค่ะมีหินชนิดต่างๆอ่ะสีเขียว แม่ชอบอันนี้ amethyst กับคริสตัลนี่ค่ะ amethyst แล้วก็อันนี้ก็คริสตัล ชอบโอ้โหมีหินสีฟ้าด้วย ดูดิโนอาจะไปดูไดโนเสาร์ ส่วนแม่จะดูหิน สวยจังเลย มีหินสีเขียวด้วยค่ะ แม่อยากได้ amethyst โอ้อันนี้หินสีชมพูสวยเนาะ ตายแล้วโนอะกับพ่อหนีแม่ไปไหนแล้วโนอะจะดูไดโนเสาร์แม่จะดูหินเอาไปไหนแล้วพ่อลูกอ่ะ ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์เหรอลูก ไดโนเสาร์นี่มันตัวใหญ่จริงๆเนาะ มันเป็นสัตว์ที่รู้ไหมเด็กในโลกนี้ชอบมากที่สุดอันดับหนึ่งทั้งๆที่ไม่เคยเห็นตัวจริง
ไม่ใช่เนี่ยที่ยังเป็น複製や
กระดูกจริงเลยใช่ไหม ไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่เด็กชอบมากที่สุดอันดับหนึ่งในโลกทั้งๆที่ไม่มีชีวิตนะ นี่เนาะมันขยับได้ด้วยลูก มาดูนี่ โนอาเดี๋ยวมันอ้าปากด้วยมันจะกัดโนอาแล้วนะ นี่ไงมองโนอาอยู่อะ มองโนอาอยู่อะ <laughs> นี่โนอาดู ไดโนเสาร์ตัวนี้มีครีบหลังด้วยลูก
อเมริกาไวโอมิง
อันนี้จากอเมริกา
ไวโอมิง
อันนี้เป็นไดโนเสาร์ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ไดโนเสาร์ของประเทศญี่ปุ่นก็มี อ๋อเนี่ยที่เขาขีดไว้เจอตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ญี่ปุ่นเขาก็ดีเนาะมีอะไรให้เด็กๆดู โอ้ใหญ่เหมือนกันเนาะ เห็นทุกตัวเลยลูก ว้าว ดูค่ะเป็น เต่า ตัวใหญ่มาก อุ้ยพ่อทำไมมันใหญ่อย่างนี้อ่ะ โอ้ไดโนเสาร์เต่าตัวใหญ่มาก โอ้ คือวิวัฒนาการของนกเหรอ โอ้เมื่อก่อนจะมีขาไม่มีปีกนะ บินไม่ได้ แล้วก็เริ่มมีปีก แล้วหางก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นอย่างนี้ปุ๊บ สุดท้ายกลายเป็นนก แน่ เห็นไหม
โอ้โหすごいね、ほら。
โอ้วิวัฒนาการของนก เลิศเนอะ โอ้ยเยอะหนูเอ้ย เนี่ย วิวัฒนาการนะของไดโนเสาร์นะ ไอ้แล้วข้างบนกระดูกอะไรเนี่ย โนอาดูดิ กระดูกอะไรตัวใหญ่ๆ ปลาเหรอ
กระโดดปลา
โอ้ยมันเป็นกระดูกปลา
ใช่
โอ้อย่างใหญ่อ่ะ
แล้วก็ไดโนเสาร์ก็อยู่
โอ้แม่อยากได้ amethyst อันนี้ค่ะ อันนี้มาจากบราซิล ประเทศบราซิล
แม่ตัวนี้สวยมากเลยเนาะ
สวยเนาะเนาะเนาะ
เหมือนดอกกุศキラキラ
แต่ว่ามันแพงมากเลยนะ
ต้องใจจิมันเลยหรือเปล่าเนี่ย
แพงสุดๆเลยเนาะ พ่อนี่แหละแม่ชอบมากเลย
それあんま売れてないんじゃないそれ。
นี่มีจุดของฝากด้วย
いいよ、それ買った
อ่ะเดี๋ยวเดินดูทั่วๆก่อนลูกว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห เด็กเต็ม โอ้ยพ่อมีหมวกด้วยนะ โอ้หมวกเคียวเรียว ตุ๊กตา เน็กไทก็มี ไหนหน่อยซื้ออะไรอ่ะ
恐竜は。
ไข่ไดโนเสาร์ข้างในมันจะเป็นอะไร
入るよ、案内が入るよ。
อ๋อ ไม่รู้ว่าได้ตัวอะไร แล้วก็เอามาประกอบเอง
僕たちは勝てんな。
โอเค โอ้โห มีช็อกโกแลตไดโนเสาร์ด้วยนะ เวลากินก็หักๆออกมาแบบนี้ ไป
ほら、向こうだよ。
ตรงนั้นศูนย์อาหารน่ะ
マスクやってないじゃん、マスクマスク。
โอ้หิมะเต็มไปหมดเลย นู่นค่ะ คนเยอะนะที่เนี่ยแล้วพี่จีก็รออยู่ในรถ จีล่า พี่จีนี่ค่ะ สุดหล่อรออยู่ในรถ
みかんちょうだい。
มาถึงก็จะกินส้มแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อแล้วนะคะงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ